กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านตาชายายสาคลองห้าร้อย ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วม จุดประสงค์การจัดตั้งกลุ่มของเราครั้งแรก ก็คือหวังเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ก็จะต่อเรื่องกับ งานศิลปะงานสานศิลป์ได้แก่งานจักสาน ใบมะพร้าว ใบตาล ใบเตย และก็ลงลวดลายบนพัด บนงอบบนหมวก จุดประสงค์เพื่อเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ลงมือปฏิบัติเวิร์กช็อปแต่ต่อมาหน่วยงานต่างๆเข้ามาเห็นงานฝีมือของเรา เห็นว่ามันสามารถที่จะทำเป็นสินค้าของกลุ่มได้ ก็เข้ามาสนับสนุนมาต่อเนื่องกันมาตลอด จนทุกวันนี้ได้มีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างมาก พัดและได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันต่างๆเข้ามาแนะนำการเพิ่มมูลค่าพัดนอกจากพัดให้ความเย็นแล้วมันต้องมีความหอม ก็พยายามพัฒนามาเรื่อย ซึ่งในจุดๆนี้ที่กระท่อมเห็ดฟาร์มไทรน้อย คุณจูบเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นสมาชิกกลุ่มเราเป็นรองประธานกลุ่มเรานะครับซึ่งเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดครบวงจร เราก็ยังเปิดสถานที่ท่องเที่ยว มีคาเฟ่แล้วก็ยังมีเครือข่ายอีกหลายแห่ง ในเครือข่ายการท่องเที่ยวของเรานั้นนอกจากเป็นสถานที่กระท่อมเห็ดฟาร์มไทรน้อยเราก็ยังมีไร่ศักดิ์สยามที่วัดคลองขวางมีโบสถ์ที่โบสถ์ปูนปั้นที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทยและก็ยังมีอุทยานน้ำตกป่าหิมพานต์ซึ่งสวยงามมากมีคนไปท่องเที่ยวทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่อนข้างเยอะ ในจุดนี้ที่กระท่อมเห็ดฟาร์มไทรน้อยเราจะเริ่มจากการเพาะเห็ด ก่อนเพาะเชื้อเห็ดก่อนนะครับและนอกนั้นเราก็ไปเข้าโรงบ่มเพื่อให้ดอกเชื้อเห็ดเดินจนออกดอกเราก็เก็บดอกนั้นมาทำอาหารเมนูต่างๆเราเลือกให้เหมาะสมกับเห็ดแต่ละชนิด นอกจากนั้นในวันธรรมดาก็จะมีนักเรียนนักศึกษาทุกระดับเข้ามาเรียนรู้ในจุดๆนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมรับประทานอาหารค่อนข้างมาก เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างมาก ได้ให้โอกาสปลดปล่อยศักยภาพ หรือมาเติมเต็มในส่วนที่เรายังขาดอยู่แนวทางที่เราในชุมชนเราว่าเราจะไปอย่างไร เราเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นสื่อที่ออกไปมีคนรู้จักเรามากขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ขอขอบคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ให้โอกาสเราครับผม